สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop นะครับก็วันนี้นะครับจะมาให้ดูนะครับรอบดึกเนาะเป็นคลิปพิเศษนะครับเหตุผลนะครับที่ผมให้เพื่อนๆนะครับช้อนกันไปที่บริเวณแถวนี้นะครับอย่างแรกเลยนะครับเรามาดูนะครับเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่แท่งเทียนนะครับต่ำกว่าเส้นสีแดงตรงนี้นะครับและ RSI นะครับอยู่ต่ำกว่าเส้นสีแดงนะครับ และ Stochastic นะครับ อยู่ต่ำกว่าเส้นปะนะครับ อันนี้นะครับถือว่าเป็น3เงื่อนไขนะครับ ที่ผมมองว่า Bitcoin นะครับ อยู่ที่จุดต่ำสุดแล้วนะครับถามว่าช่วงบริเวณนี้นะครับผมได้ทำคลิปบอกแบบนี้ไหมนะครับแน่นอนครับผมทำคลิปบอกแบบนี้ไปแล้วนะครับ แต่อยู่ที่ว่าใครจะเชื่อเก็บแล้วใครจะไม่เชื่อก็แค่นั้นเองนะครับ ก็คือจะมีสมาชิกบางคนนะครับที่เขาเก็บแล้วครับแล้วเขาก็มาปรึกษาว่าเขาดันขายไปนะครับ พอเขาไปดูช่องอื่นนะครับแล้วเขาก็เกิดความหวั่นไหวหรือไม่ก็เพื่อนนะครับมาแนะนำบอกว่าเฮ้ยควรขายได้แล้วอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ผมต้องบอกอย่างหนึ่งนะครับว่า คือบางทีนะครับเราอะทนแดงได้นะครับแต่เราต้องทนเขียวให้ได้ด้วยนะครับ เราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับส่วนเรื่องเป้าหมายหรือว่าจุดอะไรนะครับผมก็จะไปบอกนะครับว่าผมคิดว่าจะไปถึงตรงไหนเนี่ยคือแน่นอนครับกราฟนะครับไม่มีทางขึ้นไปอย่างเดียวอย่างนี้แน่นอนนะครับมันจะต้องมีการเล่นวัดใจคนก็ไอ้พวกการวัดใจคนเนี่ยนะครับผมจะไปบอกนะครับอยู่2ช่องทางนะครับก็คือ ช่องทางของ YouTube สมาชิก VIP นะครับ แล้วก็สมาชิกห้องซิกนะครับก็จะมีอยู่2ทางนะครับก็ตอนนี้นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับย้อนกลับมาดูของปี 2019 นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับตรงนี้นะครับ Bitcoin นะครับตกลงมาใช่ไหมครับ RSI ยังไงครับ RSI อยู่ต่ำกว่าเส้นสีแดงนะครับ แล้ว Stochastic นะครับก็อยู่ต่ำกว่า เส้นปะนะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่บ่งบอกว่าตรงเนี้ยนะครับเป็นบริเวณที่ต่ำที่สุดนะครับ ตรงของปี 2020 ก็เช่นกันนะครับต่ำกว่าเส้นสีแดง RSI อยู่ต่ำกว่าเส้นปะนะครับแต่ว่าสัญญาณหลอกก็มีนะครับ แต่มันไม่ครบเงื่อนไขเนาะอย่างเช่นตรงนี้นะครับตกลงมาใช่ไหมครับ Stochastic ต่ำกว่าเส้นปะนะครับเพียงแต่ว่า RSI นะครับไม่อยู่ต่ำกว่าเส้นสีแดงนะครับอันนี้ผมไม่นับนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ไม่ครบนะครับแท่งเทียนนะครับก็ไม่ได้อยู่ต่ำกว่าเส้นสีแดงด้วยนะครับตอนนี้นะครับผมคิดว่าในบริเวณนี้นะครับถือว่าเป็นจุดต่ำสุดนะครับ ก็ดีใจกับเพื่อนๆที่เก็บมาด้วยนะครับ อย่างที่บอกเลยเนาะว่ามันมีการย่อบ้างมันเป็นธรรมดานะครับไม่มีกราฟไหนบนโลกนะครับเพื่อนๆที่มันจะแท่งเดียวนะครับ ขึ้นไปอย่างนี้เลยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ก็ ไอ้ย่อเล็กย่อน้อยนิดๆหน่อยๆเนี่ยนะครับเราจะไปสนใจทำไมครับในเมื่อเราเก็บราคา 18,000 19,000 นะครับคือต้องบอกเลยนะครับเราไม่จำเป็นต้องแคร์เลยนะครับ ราคา 18,000 19,000 ที่เราเก็บนี่คือ เรา SL ทุนนะครับเรา SL 20,000 ก็ได้นะครับยังกำไรเลยนะครับก็ตอนนี้นะครับก็จะเป็นช่วงที่คนที่เขารอราคานี้นะครับ เขาก็วิววิวนะครับหรือไม่คนที่เขาตกรถนะครับก็เขาอาจจะไปดูช่องอื่นเยอะนะครับว่ามันจะตกต่ออะไรอย่างนี้นะครับเขาจะรอต่อไปก็ได้นะครับก็ปล่อยเขารอไปนะครับแต่เรา ได้กำไรแล้วเนาะเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับผมจะปิดกำไรช่วงไหนผมก็จะไปบอกในห้องซิกกับสมาชิก VIP นะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกสัญญาณหนึ่งนะครับที่ผมเห็นนะครับก็คือตัวนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเส้นสีแดงนะครับที่เป็นเส้นล่างสุดตรงนี้นะครับช่วงขาลงเนาะ มันตัดขึ้นมานะครับ เป็นสัญญาณของการเกิด bullish นะครับ ขึ้นมาเหนือเส้นสีเหลืองกับเส้นสีเขียวเลยนะครับแล้วเส้นสีเขียวก็ขึ้นมายืนเหนือเส้นสีเหลือง ถามว่าช่วงระยะเวลา100วันเนี่ยนะครับตั้งแต่ตรงนี้เนาะถามว่าเกิดสัญญาณแบบนี้ไหมไม่เกิดนะครับมีแต่สัญญาณของการเป็นอะไรครับเป็น bearish นะครับตั้งแต่ตอนที่มันราคา 40,000 กว่านะครับ ตอนเนี้ยเพิ่งมาเกิดสัญญาณการเกิด bullish อีกรอบหนึ่งนะครับ ถามว่าช่วงที่เกิดแบบนี้นะครับถ้าไม่นับ sideway นะครับคือช่วงไหนบ้างนะครับก็จะมีช่วงนี้นะครับปี 2021 นะครับเห็นไหมครับที่ราคาขึ้นมาจากเท่าไหร่ครับ จาก 29,000 นะครับไปแตะ 67,000 68,000 69,000 นะครับ ก็จะมี2ช่วงนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ตรงนี้เนาะก็อยากให้เพื่อนๆนะครับมั่นใจไว้หน่อยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับยังไงมันก็ ขึ้นนะครับเพียงแต่ว่า เพื่อนๆอย่าชะล่าใจแล้วกันนะครับขึ้นแล้วก็ต้องทำกำไรให้เป็นด้วยนะครับและใครสนใจสมัครเป็นสมาชิก YouTube นะครับก็สมัครได้เลยนะครับมีลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับและใครนะครับที่สนใจเข้าห้องซิกนะครับก็ติดต่อแอดไลน์ตรงนี้มาได้เลยนะครับมีค่าใช้จ่ายนะครับและใครนะครับที่สนใจซื้อคลิปสอนนะครับก็ติดต่อทักไลน์ตรงนี้มาได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่มีโบรกเกอร์เล่นนะครับ ผมขอแนะนำโบรกเกอร์ OKX นะครับโบรกเกอร์ OKX เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับ สมัครผ่านลิงก์ผมด้านล่างนี้นะครับจะได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมตลอดชีวิตนะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะซื้อไม้ไหนก็ตามนะครับทุกไม้เลยนะครับโอเคครับแล้วใครสนใจย้ายมาเล่นโบรกเกอร์ OKX ก็ยินดีนะครับ
This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Say please.